วันที่เก้า ในเดือนเก้า จงมีก้าวที่ก้าวไกล ก้าวถึง ซึ่งเส้นชัย ที่มุ่งว่ามุ่งไว้ในใจตน ก้าวไปถึงความดี บังเกิดมีทวีผล ก้าวไปไม่กังวล ฝ่าลมฝนพายุร้าย ข้างหน้ามีถ้ำทอง ที่เรืองรองและเฉิดฉาย เอิบอิ่ม เพลิดพริ้มพราย มีความหมาย ทุกก้าวเดิน บทประพันธ์คุณเชิดศักดิ์ตันสิริ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์วันศุกร์สุดสัปดาห์วันศุกร์วันที่เก้า เดือนเก้าก็คือเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม วันนี้เป็นวันโกน เป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบแล้วครับผมพรุ่งนี้วันเสาร์เป็นวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนั่นเอง ก็ได้เห็นญาติธรรมบางท่านนั้นตั้งแต่รุ่งอรุณเตรียมดอกไม้เครื่องหอม สำหรับ ประดิษฐาน บูชาพระ ในเคสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยวิมานของท่านนั้นๆนะครับผม ก็คิดว่า ก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะเตรียม ดอกไม้เครื่องหอมบูชาพระในวันโกนวันนี้นั่นเองจะได้บังเกิดความเป็นสิริมงคล แก่ครอบครัวเคสถานบ้านเรือนร้านค้าที่พักอาศัย วิมานของเรานั้นจะได้หอมหวนทวนลมนะครับผม สำหรับวันโกนวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษา ของเอ่อเรียกว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์หรือว่าเป็นของอาถรรพ์ก็ว่าได้นะครับผมจะแตกจะแตกต่างจากบรรดาเครื่องรางของขลังหรือว่าพระเครื่องชนิดอื่นๆนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุอาถรรพ์ที่ทุกท่านได้ชม ทัศนาอยู่ในขณะนี้บางท่านก็จะถึงบางอ้อแต่บางท่านกำลังงึดกำลังใช้ความคิดอยู่นั่นเองนะครับผมก็จะขออนุญาตกราบเรียนว่า สิ่งที่วัตถุอาถรรพ์ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า ตุ๊กตาเสียกบาลนั่นเอง คำว่าตุ๊กตาในสมัยโบราณโบราณนั้น เราก็จะเข้าใจความหมายของตุ๊กตาได้ดีนะครับผม เป็นยอดนิยมมาแต่โบราณโบราณนั่นเอง ลูกเล็กเด็กแดงในยุคปัจจุบันนี้ก็จะร้องไห้กระจองงอแงอยากได้ตุ๊กตานะครับผม เรียกว่าเป็นของเล่นของสวยงามของลูกเล็กเด็กแดง ในยุคหลังๆนี่เอง แต่ว่าตุ๊กตาหรือว่าตุ๊กตาเสียกบาลนี้เป็นวัตถุอาถรรพ์จึงไม่ใช่ของเล่นของเด็กนั่นเองนะครับผม ตุ๊กตาเสียกบาลนี้มีความหมายที่สำคัญยิ่งนักต่อความเชื่อถือมาแต่โบราณกาลของเมืองไทยตั้งแต่ครั้งยุคกรุงสุโขทัยเป็นต้นมาโน้นแหละครับผมสำหรับตุ๊กตาเสียกบาลนี้เป็นตุ๊กตาที่สร้างขึ้นหรือว่าทำขึ้นจากดินเหนียวปั้นนั่นเองหรือว่าดินปั้นนั่นเองนะครับผม ความเชื่อความศรัทธามาแต่โบราณโบราณอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่ามีความเชื่อมาแต่ครั้งสมัยสุโขทัยแล้วครับผม เป็นตุ๊กตาที่ปั้นขึ้นมาจากดินเหนียว ปั้นเป็นรูปผู้ชายก็มีรูปผู้หญิงตัวเล็กๆก็มีนะครับผม เรียกว่ามีหลากหลายอริยบทก็มีนะครับผม ในความเชื่อมาแต่โบราณโบราณว่า ตุ๊กตาเสียกบาลหรือว่าตุ๊กตาดินปั้นนี้ใช้เป็นตัวแทนเพื่อจะได้บรรบับบำบัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บก็ดีภัยอันตรายต่างๆก็ดี หรือว่าเป็นภัยร้ายที่เกิดจากบรรดาภูตผีปีศาจทั้งหลายที่จะบังเกิดขึ้นกับลูกหลานญาติมิตรของตนเองนะครับผม ในสมัยโบราณโบราณนั้น การแพทย์แผนของทางวิทยาศาสตร์นั้นยังไม่ค่อยเจริญยังไปไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นตามชนบทตั้งแต่โบราณโบราณมานั้น หญิงไทยเมื่อจะคลอดลูกนั้น ก็ต้องอาศัยหมอตำแยหรือผู้ที่ป่วยไข้ได้เจ็บก็ต้องอาศัยพืชสมุนไพรยาพื้นบ้านล่ะครับผม ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงต่อชีวิตด้วยนั่นเองสำหรับในโบราณโบราณนั้นคำโบราณที่กล่าวเอาไว้ว่าเกิดเป็นหญิงแท้จริงนั้นยากนักอันนี้ก็ยังมีความสำคัญอยู่นั่นเองเพราะว่าบรรดาสุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิงเมื่อมีครอบมีครัวหรือว่าตั้งท้องแล้วนี้เวลาจะคลอดลูกสมัยโบราณโบราณตามพื้นบ้านชนบทก็ต้องอาศัยหมอตำแยเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ มีความเสี่ยง อยู่มากมายนั่นเอง เพราะว่าบางรายนั้นถึงกับเสียชีวิตทั้งแม่และลูก บางรายก็คลอดลูกออกมาแล้วนะครับผมก็ยังมีความห่วงใยกลัวว่าจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นนี่แหละครับผม จะมารังแกหรือว่าจะมาเอาตัวไปอย่างนี้เป็นต้น ทำให้ความรักความผูกพัน จึงต้องหาวิธีแก้ไขบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้รู้ ในสมัยก่อนหรือบางทีเรียกว่าผู้ที่มีวิชาอาคม ในสมัยโบราณโบราณนั้น จึงได้สร้าง ตุ๊กตาดินปั้นนี่แหละครับผม ขึ้นมาเป็นตัวแทนสำหรับรับเคราะห์ รับทุกข์เข็ญทั้งหลายแทนนั่นเองนะครับผม บางครั้งนั้นเมื่อเด็กคลอดออกมาเรียกว่าอยู่รอดเป็นทารกที่เราเรียกกันว่าบุคคล นะครับบุคคลก็คือ คลอดอยู่รอดเป็นทารกนั้น บิดามารดาผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องก็ห่วงใยนะครับผม ถึงขนาด ตั้งชื่อเรียกว่าภาษาบ้านๆเรียกว่าผีบ่อยาก นั่นก็คือ ตั้งชื่อทารกเด็กน้อยนั้นไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย นะครับผมเป็นชื่อ อย่างที่แอดมินสมัยก่อนนั้น เคยไป ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครองก็ อายุยังไม่ได้เข้า เรียนอนุบาลก็ได้ถูกส่งไปอยู่ที่ ชนบทแห่งหนึ่งนะครับผม ก็ปรากฏว่าก็ไปรู้จักกับ หมู่ญาติซึ่งกำลังเจริญเติบโตแต่ก็ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเช่นกันเป็นผู้หญิงสองท่าน ชื่อเขาก็คือ อีหมาอย่างนี้ อีไข่เน่าอย่างนี้ ซึ่งก็ได้สร้างความแปลกใจให้กับแอดมินหรือว่าผู้พูดในสมัยห้วงเวลานั้นนะครับผมทำไมตั้งชื่ออย่างนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้อธิบายให้ฟังว่า ชื่ออย่างนี้แหละดีผีบ่อยาก ก็คงจะเป็นจริงดังนั้นเพราะว่าถ้ามีผีมีจริงก็คงจะได้ยินชื่ออีหมาอีไข่เน่าอย่างนี้ก็คงจะ หันหลังกลับไปทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม นอกจากชื่อที่ผีบ่อยากแล้วอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า ผู้รู้ จึงได้ใช้วิธี ปั้นตุ๊กตาดินปั้น ขึ้นมาแทนนั่นเองนะครับผม สำหรับ ตุ๊กตาดินปั้นหรือว่าตุ๊กตาเสกบาลนี้ก็ไม่ต้องอาศัยศิลปะมากมายอะไรปั้นหลากหลายอิริยาบถ มักจะปั้นเป็นอิริยาบถของสุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิงนี่แหละครับผมมีผมมวยอย่าง ที่แอดมินนำมาประกอบรายการนี่แหละครับผมเป็นผู้หญิงมีผมมวยแล้วก็ เปลือยอกนั่งในอิริยาบถพับเพียบเรียบร้อยนะครับผม ตามแบบหญิงไทยนั่นเอง จุดประสงค์ของการปั้นตุ๊กตาเสกบาล ก็เพื่อจะได้รับเคราะห์แทน นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทารกญาติพี่น้องทั้งหลายอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนะครับผม ด้วยความเชื่อกันที่ว่า ผีจะได้บ่มาเอานั่นเองผีบ่อยากนั่นเองนะครับผม ตุ๊กตาเสกบาลนี้ เมื่อปั้นเป็นรูปร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มักจะนำไปไว้ในกระทง กาบกล้วยนี่แหละครับผมแล้วก็จะ เด็ดศีรษะออกทำให้ไม่มีศีรษะนั่นเองจึงเรียกว่า เสียกบาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เมื่อนำตุ๊กตาเด็ดเอาศีรษะออกไปแล้ว ใส่ กระบะ กาบกล้วยเรียบร้อยแล้ว มักจะนำไปวางบนทางสามแพร่งนะครับผม โดยมีความเชื่อกันว่า ทางสามแพร่งนี้เป็นที่ชุมนุมของบรรดาพูดผีปีศาจนั่นเองนะครับผม พวกสรรพวิญญาณพูดผีปีศาจอยู่ที่ทางสามแพร่งเมื่อได้เห็นตุ๊กตาเสกบาลนี้ในกระทงกาบกล้วย ก็จะนำเอาตุ๊กตาเสกบาลนี้ไปแทนนั่นเองก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์สะเดาะดวงนั่นเองนะครับผม สำหรับ ตุ๊กตาเสกบาลเป็นปั้นเป็นรูปสุภาพสตรีหรือผู้หญิงที่เราเห็นในขณะนี้ เป็นของเก่าดินเก่านะครับผม หน้าตากว้างถึงสองนิ้วก็ค่อนข้างจะเขื่องๆขึ้นมาสักนิดหนึ่งนั่นเอง จะเห็นแววหน้าแววตาศิลปะนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วครับผมเอาแบบบ้านๆแต่ว่าคลาสสิกนั่นเอง ลักษณะ ก็เราก็มองออกว่าเป็นผู้หญิงนะครับผม แม้กระทั่งอาการนั่งนั่งพับเพียบหรือว่านั่งค้ำใจนี่แหละครับผมก็เป็นอิริยาบถของสุภาพสตรีไทย ดั้งเดิมมาแต่โบราณโบราณนั่นเองนะครับผม หน้าตักสองนิ้วก็อย่างที่กราบเรียนว่าค่อนข้างจะเขื่องขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพราะว่าส่วนมากที่เห็นนั้น จะเป็นเล็กๆประมาณหนึ่งนิ้วสัดส่วนมากนะครับผมทั้งเด็กหญิงเด็กชายผู้หญิงผู้ชายนะครับผม อันนี้ก็เห็นว่าเออค่อนข้างจะเขื่อง จุใจใส่จอนั่นเอง ก็กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผมบางทีเราเดินไปตามสามแยกชนบทต่างๆอาจจะเห็นอาจจะพบนะครับผมว่าจะมี ตุ๊กตาดินปั้น จะเป็นเล็กกลางหรือว่าเขื่องสักนิดหนึ่ง บางทีก็ไม่มีหัวหรือว่าไม่มีศีรษะหรือว่าเสียหัวนั่นเองจึงเรียกว่าตุ๊กตาเสียกบาลนะครับผมเป็นของสะเดาะเคราะห์สะเดาะดวงนั่นเองนะครับผม เราจะได้ถึงบางอ้อนั่นเอง เพราะว่าคนรุ่นหลังๆยุคใหม่ยุคปัจจุบันนี้นะครับผม ก็มักจะไม่ได้ค่อยพบได้เห็นกันนั่นเอง สำหรับในห่วงช่วงเวลา ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้ ที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยละครับผม อันนี้เป็นด้านหลังของตุ๊กตาเสียกบาลนะครับผม เอวบางร่างน้อยตามแบบฉบับของหญิงไทยนั่นเอง ส่วน ฐาน ทางก้นนี้นี่แหละครับผม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ถึงจะเป็นศิลปะแบบบ้านๆแต่ก็ดูเก่าและคลาสสิกดีนะครับผม การทอดแขนอ่อนช้อย ตามแบบกุลสตรีไทยนี่แหละครับผมนั่งพับเพียบเรียบร้อยนั่นเอง ในห่วงช่วงท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดี โชคดีมีชัย นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน ขอให้พึงบังเกิดแด่ทุกๆท่าน ทั้งยามหลับและยามตื่นนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยรวยแบบไม่มีเหตุผลโดยทั่วหน้ากันเทิน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ